สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม captaintsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการเปิดกาชาของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนช่องด้วยการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอให้กับผมด้วยนะครับ เราไปชมตัวอย่างของนักเตะใหม่ที่เข้ามากันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับก็คือตู้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็คือ Next Dream Transfer นะครับนำทีมมาโดย Natureza นะครับ ตามมาด้วย Madrid นะครับผม ปิดท้ายด้วย Big Ham นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อนักเตะสองคนสุดท้ายผิดไปขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากได้นาทูเรซ่านะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้นาทูเรซ่าหรือเปล่าใน ไอ ดี นี้นะครับ ไปลุยกันที่ multi แรกเลยดีกว่าเพื่อนๆ โอ้โห multi แรกมาก็ลุงกันเลยนะครับ นาทูเรซ่ามาใน multi นี้เลยก็ดีนะครับ จบใน multi เดียวไปเลยดีกว่า
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
นาตู้ไหมนาตู้ไหม
Nope.
โอ้ไม่ใช่นาตู้นะครับ อุตส่าห์มา multi แรกก็ลุงแล้วยังไม่ได้หน้าตู้นะครับ เราไปต่อที่ multi ที่สองกันดีกว่าครับ โอ้โห multi ที่สองนกสี่ตัวนะครับ ไปลุ้นกันไม่มีไฟแบบนี้น่าจะไม่ได้นะครับ
Nope.
โอ้ชัดเลยครับเกลือครับ ข้ามเลยแล้วกันนะครับ multi ที่สองก็ซัดเกลือกันเข้าไปนะครับไปลุยกันที่ multi ที่สามกันต่อดีกว่าครับเพื่อนๆ multi ที่สามนี้ก็ไม่ต้องลุ้นนะครับ เพราะการันตี เอส เอส อาร์ อยู่แล้วนะครับ
絶対に俺たちが勝つぞ。
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หน้าตู้ไหม
僕もここで負ける気はないよ。
แบบนี้ไม่แถมแน่นอนครับ หน้าตู้ไหม
Nope.
โอ้ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ แบบนี้ต้องไปลุ้นใน step ที่ห้าแล้วนะครับ
俺の本気のディフェンスを見せてやる。
โอเคปาโยนะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สี่กันดีกว่านะครับ หวังว่า natureza จะมาใน multi นี้นะครับ โอ้โห แบบนี้ไม่มาแน่นอนนกหนึ่งตัวไม่มีชาร์จด้วยนะครับ แถมไม่มีไฟเกลือแน่ๆ นั่นไงครับ เกลือจริงๆครับ แบบนี้ความหวังของเราก็อยู่ที่ multi ที่ห้านี้นะครับ เริ่มเครียดแล้วนะครับ อยากได้นาทูเรซ่ามากเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไปลุ้นกันครับ
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
มาซะเถอะนะนาทูเรซ่า โอ้ มีแถมครับ แต่ไม่ใช่หน้าตู้ครับตัวที่แถม
Nope. 最高のプレーを見せてやろう。
โอ้ ไม่ได้นะทูเลซ่ามาใน ไอ ดี นี้นะครับ ได้บิ๊กแฮมมานะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด ห้า step ห้า multi เพื่อลุ้นนาทูเรซ่านะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่ได้นาทูเรซ่ามาใน multi ที่ ห้า นะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนช่องด้วยการกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน